สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผม Top สิบ เอส พี ที นะครับวันนี้ผมมีรถแบรนด์ยุโรปดีๆที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะเดี๋ยวเราจะรู้กันนะว่ามันคือรุ่นอะไรนั่นเองนะฮะ รถที่ผมพูดถึงนะครับก็คือ MERCEDES-BENZ GLA สองห้าศูนย์ ตัว AMG ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก นั่นเองนะครับรถคันนี้สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับใช้มาแล้วทั้งหมด ห้า ปี ห้า ปีกับไมล์ที่ใช้ไปแล้วทั้งหมด เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับผมดูสภาพตัวรถข้างในมาแล้วนะครับดูล้อแม็กดูอะไรค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วตกเฉลี่ยต่อปีเนี่ยใช้ไมล์ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz แบรนด์ยุโรปแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วตัวออปชั่น ขึ้นชื่อว่า Mercedes-Benz Option มากมายไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก AMG มีกล้องถอยหลังจอ แปด นิ้วนะครับเกียร์ เจ็ดจี นะครับมี Memory อีก สาม จุดและที่สำคัญนะครับรถคันนี้มี Panoramic Sunroof นะครับหลังคาเป็นหลังคาแก้วนั่นเองนะครับก็เป็นจุดขายของ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับราคาป้ายแดงนะครับอยู่ประมาณ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับแต่ว่าตอนนี้ในเต็งของเราประหยัดไปเยอะมากนะประหยัดไปถึง แปดแสน กันเลยนะครับราคาตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจเจ้าตัว Mercedes-Benz คันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวตัวรถแล้วกันนะครับว่าสภาพรถที่ใช้มาแล้ว ห้า ปีกับรถแบรนด์ยุโรปแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ มาครับเรามาดูรอบคันของเจ้าตัว Mercedes-Benz ที่ผมพูดถึงกันดีกว่านะครับไฟเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ด้วยข้างในเนี่ยจะเขียนไว้เลยนะว่า แอล อี ดี High Performance นั่นเองสภาพไฟสำหรับรถ ห้า ปีดูดูชัดๆขาวอยู่ไม่อมเหลืองสภาพพร้อมใช้งานต่อนะฮะมาดูกันที่กระจังหน้านะฮะกระจังหน้ามีโลโก้ดาวนะฮะเป็นแบบโครเมียมเลยดูและตัวระบายความร้อนเนี่ยโคตรเยอะพร้อมตะข่ายนะไล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ข้างบนมีโลโก้ Mercedes-Benz สีน้ำเงินตามสไตล์นะฮะนี่มีรอยนิดนึงให้ดูหน่อยอ่ามีรอยโดนมาเล็กน้อยนะครับผมสะเก็ดเม็ดหินนี่แหละผมว่าแล้วก็ไฟด้านซ้ายนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light เหมือนกันนะครับมี แอล อี ดี High Performance เหมือนกันนะจ๊ะสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามนะครับด้านหน้าเนี่ยผมลืมพูดไปเลยนะว่ามันมี Parking Sensor ด้วยนะฮะ Parking Sensor สี่ จุดเลยดู อ่าฮะ Parking Sensor สี่ จุดนะครับ และที่ผมพูดถึงนะสำหรับรถคันนี้มันเป็นตัว เอ เอ็ม จี ใช่ไหมล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเฉพาะนะครับเป็นลายดำนะฮะเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี มี MERCEDES-BENZ อยู่ตรงกลางนั่นเองแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าของเก่าผ่านการใช้งานมาเหมือนกันตรงนี้ อ่าฮะให้ดูนะฮะ เราเก็บให้ได้นะถ้าคุณร้องขอนี่ตัวยางเป็นมิชลินนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางจัดว่าลึกถือว่าไปต่อได้นะขึ้นมานะเป็นตัวกระจกนะครับสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานมีรอยสะเก็ดเม็ดหินเล็กน้อยที่ผมดูจากตาเปล่านะไฟเลี้ยวค่อนข้างใหญ่เห็นชัดเจนนะฮะ โอเคกันศาสตร์ไม่ได้ติดนะคันนี้มือจับถือว่าเป็นสีโครเมียมตรงกลางเป็นสีขาวนะมีปุ่มให้กดถือกุญแจเข้าไปได้นะฮะ สติกเกอร์ตรงกระจกฟิล์มนะฮะอยู่นะฮะตรงนี้ก็มี โอเค มือจับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะสีขาวโอเคนะฮะ ล้อแม็กด้านขวาด้านหลังนะฮะขอดูหน่อยอ๋อมีรอยโดนมาเล็กๆน้อยๆสีดำๆติดติดขอบขอบโครเมียมมานะฮะแต่โดยรวมถือว่ายังโอเคอยู่สำหรับ Mac เอ เอ็ม จี นะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยดอกลึกจริงๆเพราะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่มาก ด้านหลังนะครับไฟสวยงามนะของ MERCEDES-BENZ ฮะแล้วก็มีโครเมียมตรงกลางนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะแล้วก็โลโก้ของ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับข้างบนเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะแล้วก็ฝาท้ายคันนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายแบบ ออโต้ นี่ พื้นที่ด้านหลังจัดว่าพอมีนะฮะวางกระเป๋าแบบเดินทางได้หนึ่ง สองถ้าเป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะสองกระเป๋าแล้วก็วางทับข้างบนซ้อนได้อีกถือว่าโอเคมีถุงปฐมพยาบาลนะฮะ med kit med kit อ่าฮะประมาณนี้นั่นเองนะฮะขอปิด แบบอีกหนึ่งรอบ กดทีเดียวนะฮะ ถือว่ายังเสถียรอยู่นะสำหรับรถห้าปีนะฮะบางทีเนี่ยใช้งานมามันอาจจะมีจังหวะล็อกหลุดบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะล้อแม็กด้านซ้ายนะโดนมาเหมือนกันนะฮะตรงโครเมียมขอบเนี่ยเห็นป่ะนี่นี่นี่อ่าฮะ ไล่ลงมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โหไล่ลงมาเลยนะประมาณนี้สำหรับล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลังก็จะมีประมาณตรงนี้ที่เห็นนะฮะนอกนั้นก็เดิมๆจากโรงงานดอกยางจัดว่าลึกถือว่าโอเคดอกยางไม่ต้องห่วง มือจับโอเคนะสภาพพร้อมใช้งานนะฮะ สติกเกอร์ อยู่ตรงฟิล์มนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าสติกเกอร์อยู่ตรงฟิล์มเหมือนกันแล้วก็มือจับอีกอันหนึ่งก็โอเคอยู่สวยงามนะครับ กระจกด้านซ้ายนะครับ มีรอยคราบเล็กน้อยเช็ดออกทำความสะอาดได้อย่างดีไฟเลี้ยวนะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายดูดิก็ยังเอากับเขานะครับเอาทุกล้อเลยนะฮะ <laughs> เจ้าของเก่าจัดว่าใช้งานคุ้มจริงๆนะฮะส่วนดอกยางไม่ต้องห่วง ตอนนี้เราอยู่ในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัว MERCEDES-BENZ GLA สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก โอ้โห ชื่อยาวจริงๆนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือ ความหอม ความหรูหรา ความดูดีอ่ะเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะ Alcantara นะครับ ด้ายแดงนะครับ เนี่ยมีเดินด้ายด้วยด้ายแดงเป็นเบาะหนังสลับตัดเบาะผ้านะฮะ ถือว่าโอเค ดูแบบ ดูแพงอะดูพรีเมียมนะสำหรับรถ MERCEDES-BENZ นั่นเองนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ปรับได้จากด้านคอนโซลด้านข้างนั่นเองตรงนี้ เราต้องดึงกลับมาแป๊บหนึ่งแสงมันอาจจะเข้า นี่ เคลื่อนให้ดูอย่างนี้ก่อนเลย แล้วมี memory ถึง สาม จุดเลยนะครับ มีโหมดตัว M ด้วย อ่า ประมาณนี้ พักไปก่อน คอนโซลด้านข้างก็เดินได้ด้วยด้ายแดงเหมือนกัน มีลำโพงตัวใหญ่ลำโพงตัวเล็กปกตินะครับ แอร์ข้างหน้าตรงกลางคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นแอร์สามตัว เป็นแบบวงกลมเย็นเจี๊ยบ จอขนาด แปด นิ้วมีระบบนำทางแบบ navi แต่ว่าต้องไปเข้าสู่นะฮะถ้าจะเล่น navi นะฮะแต่ส่วนมากคนก็ไม่เล่นกันเขาก็ดู Google Map กัน มีเรดิโอมี media แล้วก็มี tel นะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วย เกียร์เนี่ยอยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ขอเข้าเกียร์ R หน่อยละกัน เกียร์ R เนี่ยถือว่าสวยค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มีเซ็นเซอร์สีเหลืองที่เป็นทางยาวเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์สีแดงที่เตือนว่าใกล้แล้วนะครับคุณผู้ชม ปรับได้สองโหมดนะกล้อง โอเคนะ เรื่องกล้องถอยหลังของ MERCEDES-BENZ เนี่ยไว้ใจได้นะครับเพราะความชัดเนี่ยผมให้ไปเลยระดับ เอช ดี นั่นเองนะฮะ อ่ะกดกลับมาที่เกียร์ P นะครับ ตัวแอร์เนี่ยแยกปรับซ้ายขวาได้นะครับ หมุนที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปรับไว้ที่ ยี่สิบสาม แล้วกัน แล้วตัวพัดลมก็ปรับง่ายๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เย็นๆหน่อยนะฮะ อากาศร้อนมากนะครับ รถคันนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control ด้านล่างเนี่ยเขาดีไซน์มาให้แบบเอาไว้ให้มันเป็นแนวนอน ให้มันไม่ตัดกับขาไม่โดนกับขามาก เพราะว่าผมขายาวไง มันก็มันก็ดี แล้วก็ตรงกลางด้านล่างเนี่ยก็เป็นแบบโครเมียมเล็กๆนะฮะ ตรงด้านซ้ายเนี่ยก็มีปุ่มให้กดโอคงโอเค ด้านขวาเป็นโทรวางนะฮะ แล้วก็มี paddle shift ไว้เล่นด้านหลังด้วยถือว่าดีนะฮะ และไมล์รถคันนี้นะฮะขอกดหน่อยนะฮะ ไมล์รถคันนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ หาตกเฉลี่ยก็ต่อปีอยู่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเรามา test หลังคาให้ดูกันดีกว่านะฮะ panoramic sunroof อันนี้เป็นฝาที่กันไว้ก่อนอีกหนึ่งชั้นนะฮะ นี่นะฮะเรา test panoramic sunroof นะฮะกดทีเดียวนะฮะให้มันมีเสียงดังกึก แล้วมันก็จะเปิดได้นะ โอเค หน้าผมสว่างขึ้นไหม <laughs> โอเคนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็สวยงามนะครับ เบาะอะไรสภาพผ่านการใช้งานเล็กน้อย ด้านหน้าเก็บน้ำได้อีก สอง แก้วนะครับ ตรงนี้เปิดได้นะฮะ แล้วก็วางน้ำได้อีกแก้วสามแก้ว ที่ชาร์จ ยู เอส บี นะสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ เปิดต้องเปิดอันนี้ออกมานะ มาครับตอนนี้เราอยู่กันที่พื้นที่ด้านหลังเบาะก็เป็นเบาะ Alcantara ด้ายแดงนะฮะเราสังเกตเนี่ยตรงเบาะเนี่ยจะมีรอยเขาเรียกเป็นดีไซน์ของ Mercedes-Benz นะก็คือมองไปเนี่ยทะลุเห็นคอหอยเฮ้ยเห็นคอเลยเออแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีตะข่ายเล็กน้อยนะฮะสภาพเบาะด้านหลังเนี่ย ถือว่ามีคราบเล็กน้อยจริงคือมีการเก็บความละเอียดมาอย่างดีนะต้องบอกได้เลยว่าสภาพเบาะเนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะแล้วก็แอร์ตรงกลางเนี่ยก็ใช้ได้เย็นอยู่ปรับได้ นี่ก็ตะข่ายนะสภาพเบาะโอเคมีการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ ตรงนี้มีไฟด้านข้างนะครับ พื้นที่ด้านหลังผมมองว่ามันก็ ไม่ได้กว้างมากแต่ถือว่าก็นั่งได้อะแล้วมันก็โอเคสำหรับออปชั่นระดับนี้นะครับราคาเนี่ยที่ผมพูดไปนะว่าประหยัดไปถึงแปดแสนเลยใครกำลังหารถ Mercedes-Benz ที่จะยกระดับตัวคุณเนี่ยเอาคันนี้ไปตัดสินใจด้วยนะฮะ ครับมาดูห้องเครื่องของ Mercedes-Benz กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายแล้วกันนะครับเป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยสีดำไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะสภาพไม่มีรอยย้อมรอยอะไรด้วยดูดีมากนะฮะไล่ขึ้นไปดีกว่านะฮะเราจะเห็นโครงของตัวฝากระโปรงครับไม่ว่าจะเป็นวงกลมเนี่ยไล่ขึ้นไปเนี่ยวงกลมเนี่ยสภาพสวยงามเดิมๆจากโรงงานเลยไล่ขึ้นไปนะฮะช้าๆนี่ไปดูดิอันนี้ไม่มีแผ่นกันความร้อนนะเราจะเห็นดีไซน์ของตัวกระโปรงชัดเจนมากเลยนะครับข้างบนยังมี คิว ซี อยู่เลยตรงตัวฝาน็อตดูเห็นไหม อ่าฮะทีนี้เรามาดูด้านซ้ายกันบ้างนะฮะ อ่าไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับนี่มีตัวเลขด้วยนะฮะอาจจะมองไม่เห็นนะถ้าตาเปล่าเนี่ยมองเห็นแน่นอนโอเค ลงมาสติกเกอร์อยู่ด้านล่างนะครับค่อยๆไล่ลงมาไม่ต้องรีบนะครับ นี่ นะฮะแล้วก็ไล่ลงมานะตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวาก็สวยงามเหมือนกันไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยเลอะนั่นเองนะครับมาดูกันที่ตัวน็อตด้านแก้มนะครับสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันดูดิไล่ไปเลยนะฮะด้านแก้มเนี่ยน็อตสภาพสวยงามเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะ อ่ะฮะเบ้าโช้คก็สวยงามนะครับ คิว ซี อยู่ครบดูดิ นี่ คิว ซี อยู่ครบนะครับโอเค ด้านหน้านะครับสติกเกอร์อะไรโครงสร้างทุกอย่างโอเคหมดนะครับเครื่อง สองพัน นะคันนี้มีโลโก้ ดูดีจริงๆนะฮะไล่ไปดูด้านฝั่งด้านซ้ายกันบ้างดีกว่านะครับด้านซ้ายเนี่ยตัวแก้มน็อตสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันอันนี้มี คิว ซี อยู่เลยนะฮะ อ่ะฮะไล่ขึ้นไปเนี่ยตัวน็อตโอเคเลยสภาพไม่มีรอยแกะรอยแงะบ้านเบ้าโช้คก็โอเค ดูดูดู สวยงาม สวยงามนะครับรอบคัน เป็นยังไงบ้างครับกับรีวิวตัวรถของ MERCEDES-BENZ GLA สองห้าศูนย์ ทั้งหมดรอบคัน ผมบอกได้เลยนะว่าแค่คุณขับรถแบรนด์ยุโรปและคุณมี panoramic sunroof เป็นหลังคาแก้วเนี่ย ผมว่ามันก็เพิ่มระดับตัวเองแล้วก็ดูดีแล้วก็เวลาไปข้างนอกไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถใช้ option ตัวนี้ได้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับการใช้ชีวิตในการขับรถดีๆแบบนี้นะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะตัวนี้นะ สองจุดศูนย์ เบนซิน แรงม้ามีประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ากับแรงบิดที่อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเอง ถ้าใครเนี่ยอยากได้รถ Mercedes-Benz ที่ประหยัดไปถึง แปดแสน บาทเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับเพจของเรานะครับมี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะครับ Line แอดเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะครับเข้าไปสแกนดูประวัติตัวรถดีๆนะครับแล้วก็ในเต็นท์ของเราเนี่ยมีรถมากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยนะครับแล้วก็ใครอยากจะมา walk in ดูสภาพตัวรถจริงๆนะครับที่เต็นท์ของเราพิมพ์มาเลยใน Google Map ว่า KB-Auto นะครับแล้วก็เต็นท์ของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆครัวเจงอนะครับอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองก็เข้ามาก็จะเจอเซลล์มากมายนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอนำรถแบรนด์ยุโรปไป test อีกหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะครับไปก่อนล่า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.